สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้านเหมือนเดิมค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้าร้อยสิบเก้าแล้วนะคะ พี่ๆกำลังรับชมช่องปัญญาพระบ้าน อี พี ที่ห้าร้อยสิบเก้ากันค่ะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันทั้งหมด ยี่สิบสอง รายการค่ะ หากวันนี้คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการวันนี้นะคะท่านเป็นมีดหมอเครื่องรางนะคะ ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ หรือจะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะท่านเป็นหลวงพ่อโสธรนะคะหมายเลขสิบสองนะคะ เป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ หมายเลขสิบสามเป็นพระสมเด็จค่ะ หรือถัดมานะคะจะเป็นหมายเลขที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะคะ สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลข แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้ฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทาง ส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปในวันนี้นะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะท่าน ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะ มีอย่างละหนึ่งรายการเท่านั้นนะคะท่าน โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลขหนึ่งค่ะ วันนี้นะคะท่านหมายเลขหนึ่งนะคะ ท่านใดศรัทธานะคะ เครื่องรางวัตถุมงคลยอดนิยมนะคะ ไม่พลาดนะคะท่าน หมายเลขหนึ่งวันนี้นะคะ เป็นมีดหมอนะคะท่านของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ท่านจะได้รับนะคะ มีดปากกาหมอนะคะ พร้อมฐานเลยนะคะท่าน มีเพียงแค่หนึ่งเล่มเท่านั้นนะคะ ท่านใดนะคะ สายเครื่องรางไม่พลาดนะคะท่าน ท่านดูปลายมีดนะคะ อักขระตัวหนังสือท่านชัดนะคะท่านลงยันเต็มใบมีดเลยนะคะ มีสายสิญจน์มีผ้ายันนะคะท่านผ้ามงคลสามสีนะคะ ตรงด้ามจับตรงนี้นะคะท่านก็ลงยันอักขระท่านเต็มนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ รายการที่หนึ่งท่านใดศรัทธานะคะ วันนี้แบ่งปันให้เลยค่ะท่านที่ เจ็ดร้อย บาทเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อย บาทพร้อมส่งนะคะ จัดส่งให้ฟรีเลยนะคะท่าน ท่านจะได้รับนะคะ ตัวมีดพร้อมฐานเลยนะคะ เดี๋ยวให้ชมกันชัดๆอีกทีค่ะ ด้ามยาวนะคะท่าน ตรงใบมีดนะคะ ท่านดูนะคะ ลง รอยจานยันอักขระท่านเต็มนะคะ ลายเขี้ยวงดงามค่ะท่าน ตรงด้ามจับนะคะ ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ พร้อมฐานเลยนะคะ ท่านใดสนใจวันนี้แบ่งปันให้ราคาพิเศษเลยนะคะท่าน เจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สองนะคะ หมายเลขสองวันนี้ค่ะ สักครู่นะคะท่าน สนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ หมายเลขสองวันนี้นะคะ เป็นพระขันนะคะ ของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะคะท่าน เป็นปากกานะคะ พระขันนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ ตรงใบมีดนะคะท่านมีรอยจานนะคะ ลงยันของหลวงพ่อกวยนะคะ เรียกกันว่าเป็นพระขันนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ วันนี้แบ่งปันให้ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน รอยจานยันอักขระท่านเต็มนะคะ เป็นพระขันนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ พร้อมถุงไปเลยนะท่าน มีเพียงแค่หนึ่งเล่มเท่านั้นนะคะ ท่านใดสายเครื่องรางวัตถุมงคลไม่พลาดค่ะ พระขันนะคะ หากันยากนะคะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สามค่ะ หมายเลขสามวันนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะ รุ่นแรกค่ะ เนื้อกระไหล่ทองปี สองห้าศูนย์ศูนย์ วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะคะ ประเภทเป็นเหรียญยอดนิยมได้รับรางวัลที่หนึ่งมานะคะ ท่านจะได้รับเหรียญพร้อมใบประกาศเกียรตินิยมเลยนะคะท่าน รุ่นนี้นะคะ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดหรือเรียกกันว่าเป็นรุ่นเสียนโตนะคะ เนื้อกระไหล่ทองค่ะ รายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะ วันนี้แบ่งปันให้ที่หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะท่านเหรียญงามมากๆนะคะ สามารถนำไปเลี่ยมกรอบกันได้นะคะท่าน ตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ พร้อมห่วงห่วงเลยนะคะหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ให้ดูด้านหลังนะคะ ชมรมพระเครื่องเมืองสยามค่ะ ด้านหลังเหรียญนะคะ เป็นพระครูวิสัยโสพลหลวงปู่ทิมนะคะ ท่านหน้าเหรียญสวยมากๆเลยนะคะ หน้าเหรียญชัดค่ะ เหรียญเก่าเหรียญสึกตามสภาพปีเลยนะคะท่าน ท่านใดศรัทธานะคะ เหรียญหลวงพ่อทวดนะคะ รายการนี้นะคะ แบ่งปันกันไปนะคะ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สี่นะคะ หมายเลขสี่รายการนี้เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเกษมเขมโกสำนักสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางค่ะ เป็นเหรียญปีสามห้านะคะ หลายท่านเก็บกันแล้วนะคะ องค์นี้นะคะท่านสวยมากๆเลยนะคะ เจ้าสัวหลวงพ่อเกษมนะคะ ท่านจะได้รับพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะ หน้าเหรียญท่านสวยมากๆนะคะ ท่านเนื้อเปียกทองนะคะ หูตันนะคะท่าน เหรียญนี้เจ้าสัวนะคะ แบ่งปันให้ที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ด้านหลังค่ะท่าน อักขระไว้ท่านชัดนะคะ ได้ราบผลภูนทวีนะคะ เหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเกษมค่ะ ปีสามห้านะคะ ห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ หากท่านใดสนใจหลายองค์หลายรายการในวันนี้นะคะ มีราคาพิเศษแบ่งปันให้เขาท่าน พอลดได้นะคะ จะได้เป็นลูกค้าประจำกันค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ห้านะคะ หมายเลขห้าวันนี้เป็นหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ สำนักสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปาง เป็นเหรียญปีหนึ่งเจ็ดเหรียญกองพันค่ะท่าน หน้ากล่องอักขระไว้ท่านชัดนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อลงยาค่ะ ท่านดูหน้าเหรียญนะคะ ลายเส้นลึกลายเส้นคมค่ะท่าน ดวงตาจมูกนะคะนี่ค่ะ ดูง่ายๆเลยนะคะ ท่านไม่พลาดนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดวันนี้ค่ะ ตรงหูห่วงนะคะ ต่อคดกงจักรค่ะท่าน เนื้องามมากๆเลยนะคะ ได้พร้อมกล่องเดิมๆค่ะท่าน ท่านใดศรัทธานะคะ หลวงพ่อเกษมนะคะ รายการนี้แบ่งปันให้ที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะท่าน สนใจโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ เหรียญกองพันหลวงพ่อเกษมนะคะ เดี๋ยวให้ชมด้านหลังกันค่ะท่าน เป็นเหรียญปีหนึ่งเจ็ดนะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะ พร้อมหูห่วงเดิมๆนะคะ ด้านหลังต่อโค้ดกงจักรนะคะท่าน เหรียญลงยานะคะ ท่านดูนะคะ ดูมุมไหนก็สวยมากๆค่ะ ถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะ ไม่พลาดนะคะ ท่านไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ วันนี้ไม่รอช้านะคะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่หกค่ะ หมายเลขหกวันนี้นะคะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมของหลวงปู่ทิมค่ะ วัดระหารไร่จังหวัดระยอง เป็นเหรียญปีหนึ่งแปดนะคะ เนื้อทองแดงค่ะท่าน พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะ มารับชมพิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะ เหรียญนี้นะคะ เหรียญห่วงเชื่อมนะคะ ท่านดูนะคะ ตรงหูห่วงนะคะ มีคราบทององค์ลงรักปิดทองนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมท่านใดนะคะ ลูกศิษย์ลูกหานะคะ สายตรงหลวงปู่ทิมไม่พลาดนะคะท่าน พระครูภาวนาภิรัตน์หลวงปู่ทิมรายการนี้เนื้อทองแดงค่ะ ได้พร้อมกล่องเลยนะคะ ท่านเก็บได้ยาวๆเก็บได้นานๆกันเลยนะคะ แบ่งปันให้ที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ ท่านรายการนี้นะคะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะ หลวงปู่ทิมด้านหลังเป็นหลังยันห้านะคะ ห่วงเชื่อมนะคะท่าน ท่านใดสนใจหลายองค์หลายรายการนะคะ มีราคาพิเศษแบ่งปันให้แน่นอนค่ะท่าน นะคะ ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่เจ็ดค่ะ หมายเลขเจ็ดรายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เหรียญเปิดโลกค่ะ หลวงปู่ดูวัดสแกนะคะ ปีสามสองท่านปลุกเสกค่ะ เนื้อทองแดงรมดำค่ะท่าน ท่านจะได้รับพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะ เหรียญเปิดโลกนะคะท่าน องค์นี้ค่ะ เนื้อทองแดงรมดำนะคะ ลายเส้นคมมากๆค่ะท่าน ดวงตาจมูกนะคะ หน้าเหรียญท่านชัดค่ะ ไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ เหรียญเปิดโลกมาพร้อมนะคะ คุณท่านพร้อมกล่องเลยค่ะ หูห่วงเดิมเลยนะคะ แบ่งปันให้ที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน ด้านหลังพระพรหมปัญโยหลวงปู่ดูวัดสแกอยุธยาปีสามสองนะคะ เหรียญงามมากๆค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่แปดค่ะ หมายเลขแปดรายการนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อกวยนะคะ ชุตินุทโรค่ะ เป็นล็อกเก็ตท่านนะคะ อนุญาตเปิดให้ชมค่ะ ด้านหลังฝั่งตะกรุดนะคะท่าน เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อ หลวงพ่อกวยนะคะ รายการนี้นะคะ ด้านหลังฝั่งตะกรุดเต็มหนึ่งดอกค่ะ องค์นี้นะคะ แบ่งปันให้นะคะท่านที่สามร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ สามร้อยบาทพร้อมส่งค่ะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ วันนี้ไม่รอช้าค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เก้าค่ะ หมายเลขเก้าวันนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยนะคะ พิมพ์ฐานเจ็ดชั้นนะท่านวัดชัยโยวรวิหารจังหวัดอ่างทองค่ะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันนะคะ ฐานท่านเต็มนะคะท่านองค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะถ่ายจากกล้องสดของท่านเป็นพระเนื้อผงนะคะ องค์งามมากๆค่ะ ท่านดูเศียรนะคะ ดูตรงอกนะคะ ฐานเต็มมากๆค่ะ วันนี้พิเศษให้เลยนะคะ ให้ทันกันค่ะ ท่านใดเข้ามารับชมในวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ แบ่งปันให้ที่สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทน้องท่านแบ่งปันให้รอบสุดท้ายแล้วนะคะ ท่านใดที่พลาดใน อี พี ก่อนๆนะคะ วันนี้ให้ทันกันนะคะท่านจัดส่งให้ฟรีนะคะ ด้านหลังค่ะ ท่านจะเห็นนะคะ เป็นลายแตกงาตามธรรมชาติเลยนะคะ ไม่บิ่นไม่แตกหักนะคะ องค์นี้ค่ะ สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบนะคะ หมายเลขสิบวันนี้ค่ะ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังรุ่นแตกรายงานะคะ พิธีพุทธภิเษกวัดระฆังโฆสิตารามค่ะท่าน ขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ องค์นี้ก็สวยไม่แพ้กันนะคะท่าน เนื้องามมากๆเลยนะคะ รุ่นแตกลายงาค่ะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ รายการนี้แบ่งปันให้ที่สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ ท่านด้านหลังนะคะ เป็นตราปั๊มนะคะท่านวัดโฆสิตารามนะคะ วัดระฆังโฆสิตารามงดงามมากๆค่ะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ให้ทันกันนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดนะคะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดรายการนี้นะคะ เป็นพระโสธรนะคะท่านเนื้อทองทิพย์นะคะ ท่านดูตรงฐานนะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะ เนื้องามมากๆเลยนะคะ จมูกท่านโด่งนะคะ หน้าเหรียญไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะท่าน เนื้อทองทิพย์ นะคะ องค์นี้ท่านจะได้รับพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ ฝังเพชรรอบ รอบเลยนะท่านพร้อมหูห่วงเลยค่ะ หลวงพ่อโสธรนะคะ ท่านใดศรัทธาไม่พลาดนะคะ มีเพียงแค่หนึ่งองค์เท่านั้นค่ะ ตรนะคะ จุดแปดสิบปีนะคะ ท่านด้านหลังเนื้อทองทิพย์ค่ะ องค์งามมากๆเลยนะคะ ได้รับองค์พระพร้อมเลี่ยมค่ะ รายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะ วันนี้แบ่งปันให้ที่หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบสองค่ะ หมายเลขสิบสองรายการนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์เตารีดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีค่ะ องค์งามมากๆเลยนะคะ หลวงพ่อทวดนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ องค์นี้พร้อมเลี่ยมกรอบให้กับท่านเลยนะคะ เลี่ยมกรอบลายไทยสีทองงดงามมาท่านด้านหลังนะคะ เป็นหลังเรียบค่ะ พิมพ์เตารีดนะคะ หลวงพ่อทวดรายการนี้นะคะ แบ่งปันให้เลยนะคะที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบสามค่ะ หมายเลขสิบสามรายการนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังค่ะท่าน องค์นี้นะคะ เนื้อผงนะคะท่านเก่าเดิมมากๆเลยนะคะ ตาท่านใดไวตาท่านใดถึงวันนี้ได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ พร้อมเลี่ยมกรอบให้กับท่านเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ท่านไม่ต้องไปเลี่ยมที่ไหนแล้วนะคะ ด้านหลังนะคะท่าน เนื้อเก่าเนื้องามมากๆเลยนะคะ วันนี้แบ่งปันให้ที่ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสี่นะคะ หมายเลขสิบสี่รายการนี้เป็นพระสมเด็จวัดไร่ขิงนะคะ ท่านองค์ลงรักปิดทองค่ะ สมเด็จสมเด็จวัดไร่ขิงพิเศษนะท่านปีสองห้าหนึ่งสี่นะคะ เป็นเนื้อผงนะท่านด้านหลังตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะ องค์นี้เลี่ยมกรอบให้กับท่านเลยนะคะ ด้านหน้าองค์ลงรักปิดทองค่ะท่านงามมากๆเลยค่ะ รายการนี้แบ่งปันนะคะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบห้าค่ะ หมายเลขสิบห้ารายการนี้เป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ องค์นี้เป็นเนื้อว่านค่ะ องค์ลงรักปิดทองนะคะ ท่านดูผิวองค์พระค่ะ ยิ่งลงกองยิ่งเห็นเนื้อองค์พระท่านชัดนะคะ เนื้อเก่าเดิมองค์ลงรักปิดทองค่ะ เลี่ยมกรอบลงยาเลยนะคะ แบ่งปันที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ ให้ทันกันนะคะท่านไม่พลาดนะคะ พร้อมเลี่ยมกรอบเลยค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบหกค่ะ หมายเลขสิบหกรายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ องค์นี้เป็นพิมพ์กนกข้างค่ะ เนื้อผงใบลานนะคะ ท่านลายกนกข้างชัดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ นิ้วมือสิบนิ้วท่านชัดนะคะ มีเส้นผงเกศานะคะท่านใต้ฐานฝังตะกรุดหนึ่งดอกค่ะ กนกข้างรายการนี้ปล่อยเลยนะคะท่าน สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทนะคะ แบ่งปันกันไปให้ท่านได้เช่าบูชาได้หาได้เก็บกันนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันตรีค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเจ็ดค่ะ หมายเลขสิบเจ็ดรายการนี้นะคะ เป็นพระลีลานะคะท่านเนื้อชินเก่าค่ะ องค์นี้เป็นพระปางลีลานะคะ เนื้อชินเก่างามมากๆค่ะท่าน เลี่ยมเงินผสมให้กับท่านเลยนะคะ แบ่งปันค่ะท่านที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะท่านด้านหลังนะคะ เลี่ยมกรอบเงินผสมเต็มให้กับท่านเลยนะคะ พระปางลีลารายการนี้พระกุนะคะ สี่ร้อยบาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบแปดนะคะ หมายเลขสิบแปดรายการนี้นะคุณท่านเป็นงั่งตาแดงนะคะ เนื้อทองเหลืองค่ะ งั่งตาแดงนะคะท่าน ท่านใดศรัทธานะคะ วันนี้แบ่งปันให้ที่สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน ท่านใดศรัทธานะคะ เป็นพระเป็นงั่งตาแดงนะคะ ทองเหลืองค่ะท่าน นี่ค่ะ งดงามมากๆค่ะ สามร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ จัดส่งให้ฟรีค่ะท่าน งั่งตาแดงนะคะ ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่สิบเก้าค่ะ หมายเลขสิบเก้ารายการนี้เป็นพระปิดตาจัมโบ้ของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ ใต้ฐานฝังตะกรุดหนึ่งดอกของท่านเป็นจัมโบ้รุ่นที่สองเนื้อผงใบลานค่ะ นิ้วมือนิ้วเท้าท่านชัดนะคะ ท่านใดสายหลวงปู่โต๊ะนะคะ ท่านน่าเก็บมากๆค่ะองค์นี้ค่ะ วันนี้แบ่งปันให้พิเศษเลยนะคะ สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่านด้านหลังเป็นหลังยันดวงนะคะ เลี่ยมจับขอบหน้าค่ะท่านเปิดโชว์องค์เนื้อพระนะคะ เส้นผงเกศาค่ะ ท่านใดตาไวตาถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนของท่านวันนี้อาจจะไปไวนะคะ ไม่รอช้าให้ทานกันค่ะ สนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามกันได้ค่ะท่าน รายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบค่ะ หมายเลขยี่สิบรายการนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ รายการนี้ฝังหมุดทองนะคะท่าน เก้า เก้าหมุดนะคะท่าน นี่ค่ะ เป็นตะกรุดทองนะคะ ฝังนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ด้านหลังค่ะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ แบ่งปันให้ค่ะท่านที่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ สี่ร้อย บาทพร้อมส่งค่ะรายการนี้ค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ หมายเลข ยี่สิบเอ็ด รายการนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังเขาทานเนื้อผงนะคะ เนื้อเก่าค่ะ เนื้องามมากๆค่ะ ท่านใดนะคะ อยากมีพระสมเด็จสวยๆสักรายการไว้บูชาค่ะท่าน องค์นี้ไม่พลาดนะคะ ท่านจะได้รับองค์พระไม่พอนะคะ พร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านค่ะ แบ่งปันที่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะท่าน สี่ร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ เป็นเลี่ยมกรอบเงินเก่าด้วยนะคะท่าน นี่ค่ะ กรอบแข็งแรงนะคะ ด้านหลังค่ะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ ยี่สิบสอง ค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ขอปิดท้ายด้วยพระสมเด็จองค์นี้ค่ะท่าน พิมพ์ใหญ่วัดระฆังเช่นกันนะคะ แบ่งปันที่ สี่ร้อย บาทค่ะ สี่ร้อย บาทพร้อมส่งเท่านั้นนะคะท่าน องค์งามมากๆเลยนะคะ สนใจรายการไหนให้ทันนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดมือค่ะท่าน ไม่พลาดนะคะ ด้านข้างเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านค่ะ ด้านหลังนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ของท่านพร้อมห่วงห่วงเลยนะคะ ได้ไปขึ้นคอบูชาได้สวยๆของท่าน สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ ท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหน ให้ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลข แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เเจ็ดหนึ่งห้าสาม ศูนย์แปดเก้า หนึ่งเก้าสอง เจ็ดหนึ่งห้าสาม จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะท่านฝากกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ